ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ อ่ามานะคะ วันนี้มากินข้าวเย็นกับตีอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ ก็วันนี้ก็ได้อ่าปลาเผานะคะ วันนี้ได้ปลาเผาปลานิลเผานะคะ มามาเผาเองนะคะ ตอนเผาไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกค่ะ เพราะว่าอ่ามันใช้เวลานานเกินไปนะคะ ก็เลยมาอ่า ถ่ายแต่ตอนกินก็แล้วกันนะคะทำคลิปแต่ตอนกินก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะมีผักก็ไม่อ่ามีผักก็มีสะระแหน่นะคะ หอมสะระแหน่นี่ก็จะเป็นบัวละพานะคะ อันนี้แล้วก็เป็นใบบัวชมพูหรือว่านางเลิศนะคะ แล้วก็หอม หอมมาหอม หอมบัว แล้วก็บักพริกสดนะคะ บักพริกบ้านเรานะคะ บักพริกน้อยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น มะเขือเทศนะคะ หรือว่าบักเหลนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บักแตงนะคะ หัวข่าหัวหัวข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะอันนี้น้ำจิ้มปลาร้านะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ สูตรพี่กบอ้วนนะคะแซ่บถูกใจเลยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นปลาเผานะคะปลานิลเผานะคะปลานิลเผาตัวใหญ่ๆตัวละโลครึ่งนะคะแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาท ตัวละโลครึ่งนะคะ อ่าตัวละใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวละโลครึ่งค่ะ นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นะคะ อ่ามาค่ะอ่าก็ไม่มีไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะกำลังหิวข้าวนะคะ ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะคะ ก็เป็นข้าวเย็นนะคะ กับ จากเหตุงานเหตุการณ์เหตุงานมาก็ประมาณเป็นทุ่มกว่าแล้วล่ะค่ะกว่าจะได้กินนะคะ ก็มาทำหลายๆอย่างนะคะ ก็มาเลยนะคะ กินกันเลยนะคะ หิวแล้วค่ะ อ่ะก็มากินด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะมาค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ อูร้อนค่ะ ใบบัวชมพูน้อยเกินไปนะคะ ก็เอาอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มปลาร้านะคะ
อืม
บัวพา อือ
พอเข้า
หือ
คนให้